ถามอย่างนี้ได้ป่าวว่า ความรู้สึกว่าไม่ชอบกันเองอะไม่ชอบใคร
ตอนแรกมีเดินมาเจอน้องเตยแล้วก็แบบ
เหรอ
เดินมาแบบเฮ้ยน้องเตยแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งโกรธกูวะ แบบ
ตอนไหนอะ
แบบดึงไงฝนมันตกแบบเดินสวนกันตรงนี้
เมื่อวานทำอะไรวะ
ฝนมันตกไงฝนมันตก
และนี่แบบแวะทักไงเหมือนแวะทักมุกไงแล้วเตยก็แบบว่า เหวี่ยงอ่ะก็เลยแบบ
ไม่ได้เป็นคนเหวี่ยง
ตกหรือเปล่า
ฝนมันตก
ก็เลย
รีบปะ
ฝนตกไม่ได้ยิน
นี่ก็เลยแบบเดินไปนี่แบบ
ไม่เรื่องมันงง
คือตอนนั้นพี่แบบเล่นเฉยๆใช่ปะไม่ได้แบบจริงจัง
พี่เนมเขาเป็น character
พี่เป็นคนแบบพี่เป็นคนแบบเล่นกับทุกคนได้อยู่แล้ว
แต่ก็ไม่แต่พูดจริงๆแต่ไม่จริงจังแต่แบบรีบด้วย จริงจัง
คือไม่ได้คิดว่าไงนะคิดว่าที่หลายๆคนไม่ชอบใบเตยเพราะว่า อย่างแรกคือน้องอ่ะเป็นคนที่พูดไม่ทันได้คิด สองคือน้องไม่รู้จุดเนี้ยของตัวเองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนอื่นรู้สึก เขาก็เลยยังไม่ได้ปรับปรุงแต่เนี้ยเราบอกเขาไปแล้วเขาก็น่าจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอะไร
ตอนแรกรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับใบเตย
ทำไมทุกคนดู
ไม่จริงๆรู้สึกไม่ถูกชะตาเพราะว่าด้วยความที่แบบอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่ วางตัวแบบแปลกๆตอนแรกเราแบบนั่งรถเราแบบโอเคคนนี้มากเลยแต่พอลงมาอีเหี้ยคนเดียวกันปะวะมั่นใจมันไม่ผิดนะแต่หมายถึงว่าแบบยูดูแบบ ลุคผู้ชาย ชัดเจน
เห็นไหมผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยคิดเล็กคิดน้อยเก็บมาคิดดราม่าไปเอง อะไรอะเตยงงมากเลยถามจริงส่วนเราเข้าหาผู้ชายมันผิดหรอ เราแค่แบบอยากรู้จักทำไมต้องมาเกลียดด้วย
บีไม่ได้รู้สึกว่าเขาเข้าหาผู้ชายบีรู้สึกว่าเขาเข้าหาผู้ชายน้อยสุดเลยนะ เพราะว่าเขาอะดูเป็นแนวแบบว่าอะไรก็ได้แล้วเขาก็เป็นแนวแบบว่าเขาดูห้าวๆอะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ไม่ขนาดนั้นนะหนูว่ามันแล้วคือหนูว่าคือหนูอยู่กับนางได้เพราะหนูเป็น feel นางนั่นแหละ <laughs> แต่หนูแค่แบบไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่
นี่มีความรู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกกับเตยเหรอ
ใช่
สงสาร
รู้สึกแบบ คำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบ
อ๋อรู้สึกแบบไม่ดี
ประมาณแค่นั้นแหละ
เช่น
ก็นั่นแหละที่เดม
คำพูดห้วนๆไป
คำพูดใช่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวแก้ตรงนี้
อะไรประมาณนี้แค่นั้นแหละค่ะพอเพื่อนมาเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็เห็นอาการน้องเหมือนกันเห็นอาการใบเตยเหมือนกันว่าจริงทุกครั้งที่น้องจะพูดน้องจะใส่อารมณ์ใส่ทุกอย่าง react ของเขาเราก็เลยถึงถามว่าทำไมหนูมีหลายลุคจังอะไรเงี้ยเราอ่ะ ก็เห็นในรถเธอเงียบเธอหลับแต่พอมาที่เนี่ยเธอเป็นอีกคนเลย เธอสุดพลังมากพอเล่นเกมกลางคืนก็ปล่อยสุดๆเหมือนแรงเหมือนแรงอีกเหมือนลุกอีกแบบนึงมันดูไม่ออกอ่ะจน3คนเนี้ยก็บอกว่าไม่ชอบ
ก็ไม่โอเคอ่ะ ส่วนพอสนี่ไม่รู้อ่ะไม่เคยคุยด้วยอยู่ดีก็มาถามอะไรก็ไม่รู้ ทำไมปกติไม่คุยทำไมต้องมาคุยอะไรตอนเนี้ยเพราะว่ามี backup เหรอ?